เดี๋ยวพ่อ สวัสดีจ้า มื้อนี้เข้าป่านะพี่น้องไปยิงหนูเนาะได้เครื่องมือเอาเนาะ นี่แหละ
ไทยลงเลย
อืม
มื้อนี้สิไปยิงหนูนำกันได้อพี่น้องไป
ถ่ายเดินชงแล้วลงเยียง
โอเค
โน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 โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอาเอา
อาจารย์นี่พ่อ
เอา
ทวนเหม็นล่ะ
ยิงซ้ำอีกยิงซ้ำอีก
ยิงแม่
ยิงแม่ยิงแม่ถู
ชิดชิด
เอาไอ้ใช้เหม็นแล้วนกกินมันหมดทุชุดแล้ว นายกำไอ้คุณเราอ้านุปุ้ยนี่นี่
มือสังหารเด้อเนี่ย
เออ
เอาเอาเอา
เอามาแม่ถู
มาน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 
ห้าม
นี่นี่จับจับ
โอ้ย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 
โอ้ยแลนแลนเอ้ยมันกินนี่น่ะปวด
ตาคุณครูครับ
อืม
จับ
เฮ้ย อะไรดักปุ๊บเลย มันแก๊สอันนี้นะเพื่อน
มาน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 เบิ่งไหม
เพื่อนมันแก๊สอันนี้เพื่อน
เออ
มือสังหารเป็นมือสังหารไหม
นี่มือสังหาร
อ่าคนยิงเนาะพี่น้อง ดูได้
ลองแล้วเลย
ปะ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 
มานมานเด้อตัวเล็กเฮกมานเด้อ
เอื้อมหนักบุกหนูจะเอ็นมา
ไอ้ไหนปุกตามนี้
ใช่ปุ๊บ
ตา
นั่นพูด
มานมานเด้อพี่น้องเด้อ
มา
ไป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 หาอยู่พุ่นต่อ
อุ้ย ไหน
น้อง จม
โหตื้นอง
เห็นบ่
บ่มี เหยียบตัวปุ้ย
หนูหนูหนูพี่น้อง
นุ่มในทีนี้
ชงเลย
หนูอยู่พุ่นเด้อ อยู่เทิงพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อหนูอยู่เทิงพุ่นเด้อ
ชงไหน
ขี่จูขี่ ย่า ตู
เบิ่ง
นี่
หาม
หนึ่ง หนึ่งมันหนึ่งเลย มันกันไปไหนเท
เจ็บจานนึงที่ก็เจ็บแล้วน่ะ
ขี่ลองขี่คุณครองกันเลยพ่อ
กันเหม็น
อ๋อ
เปลี่ยนนี่ใช่
ทื่อๆดำนึงทื่อๆแล้วก็มีแต่เล็กชงเลย
โอ้ยพี่เนาะ
บ่ถึกเด้อบ่ถึกเด้อพี่น้อง
อะไรได้จ้ะได้จ้ะ ได้จ้ะเตะจ้ะ
ระวังระวังเอามันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปเลยไปเลยกุดนะมัน
พุ่น
เออคุยนะ เนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่หนูนะ
ใช่
เลียด โอ้โดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วเอ้ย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 
เฮ้ยตาเบนเฮ้ยเฮ้ยตก
โย
ตันแซง
นานเนียน
เห็นบ่เห็นบ่เอ้ยเอ้ยมันมันมัน โดน
ใส่อยู่
เน่ ปักกำไง
แกโคตรเลย
โดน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 มัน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 เบิ่งแม่ อืมยกให้พี่ให้น้องเบิ่งได้แม่หำ อืม มัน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  เตรียมที่สองเด้อ อืม
มันตามเมน
ตันเซละรักเมียน
มัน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 
ขนาดโอบแล้วพึบตรงนี้
ไปไป
แล้วพระนู่น
ไปหาต่อเด้อ
ห้ามปุ้ยมึง
เออพี่น้องเอ้ย ลุ้นเบิ่งนำกันยาวๆเด้อ
ถ้าตรงนี้ไปหาของกินนะพี่น้อง แต่โรงเรียนเมื่อย หัดไปหาของกินดีกว่ากู
อินกับไป
ไปไปไป
เออ รีวิวต้นข้าวเด้อเด้อข้าวกำลังมานนะเด้อเบิ่งนะ
ไม่เข้าทางมานนี่แม่ได้ใช่
เอ้ย งามเทงามว่าเด้อข้าวอันนี้นะ
คุมหัวหมดพี่น้อง เข้าวันเฮานี่แหละ
หาหนูก็บ่เห็นหนูโอ้ บ่มีหนูเด้อ
อยู่กันเดียวเด้อ พักผ่อนนะ
เที่ยงให้เด้อ พักผ่อน
หาย
พักผ่อนอยู่นะหลุม
ที่บุสุพุก อ่ะเสียอะไรเยอะ เสียบ่เสีย
ที่ลูกพุก
ไม่นะตักกัน
คุยเลย
รีวิวข้าวเด้อ ต้นข้าวเด้อเบิ่งไหม
สิปัดยางอยู่ ไม่เยอะเฮเร่เด้
กินมักแตง อืม
เอาไปอย่าดำมือ
เลี้ยงมือจาก
หมูหาย
ปลาเบิ่งแม่ ข้าวนะ
เสียเสมอลำดู
เฮาไปเบิ่งอยู่ถ่วมอยู่เทิงมันน่ะ นะถ่วมตรงนั้นน่ะ
ไปหมดคนเนาะ
ไปนำกันแหละไป
มึงมือปันลายอาแกมึง ไปทั้งหมดเลย
แน่ก้อยทรายเห็นบ่
เบิ่งค่อยชักให้เบิ่งดูทุกคน
จอกสะใสจักโม
จับที่ละ แมทเนาะพี่น้อง
ป๊อบไหมใส่ถูกลายๆดู
สบายเฮง ไป
ก้อยทรายเด้อ ไป
อุ่นเงินได้เลยเด้อ ซื้อของกิน
วาบไปอยู่ป่ามันไป โดนโดนโดนพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่เฮ้ยนี่ นี่ เห็นบ่ อ่า แม่นแม่นเด้อสีมือเด้อนี่ เฮ้ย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 นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่อืมจะไปหยังอืมใหญ่บ่บ่ใหญ่อ่ะฮะเบิ่งไหมอืมมาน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 เบิ่งแม่สีมืออายนะ
มาหน้าพ่อเหรอ
อืมเบิ่งแม่เด็กๆพวกนั้นน่ะ
ยิงอยู่ใช่
เนี่ย
ว่าจะไปตัวอีเวก
ข่าวนะ
นับปุกอยู่เก่งเก่งโอ่งหือ
เก่งซึ่งหัวหนักบุก
กับเจ็ดบาน
งูมันฮีไว้เลยเทแกงเน่ดิคีฮีฮีอยากฮี
สีมืออายเดนนี่นะไปหาตัวทางใดวะ
เฮ้ยทางพังเลย
ไปทางนี้เนาะ
ทางหน้าเนาะไปทางหน้าเลย
เล่นทุลอมมือโว้
กาม
ไป
ตูกาม
มานมานเด้อ
ต้องไปตู้
นี่ก็ได้สรุปผลงานเด้อพี่น้องเอ้ย
วันนี้เนาะสรุปผลงานเนาะไปได้
เอ้ยสรุปผลงานได้จากตัวหาม
สามโต
เบิ่งก่อน ได้ได้สามตัวเนาะพี่น้อง
โอ
ฝาก้ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อติดตาม เอากระสุน
มานมานเด้อได้สามตัวแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเนาะซ่องบ่าวจอบเด้อพี่น้อง
วันยำเมื่อละเด้
ติดตามเนาะ
อ
เอากระสุนยิงเด้อพี่น้องเอ้ย
เมื่อก่อนพี่น้องสำนี้แหละไปกันดู
อืม
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
คลิปหน้าเจอกัน
เอ้ยอย่าฮือ
เบาแล้วก็กราบ
เบิ่งแม่สวนยางอ่ะโอ้ฮอดจำเมื่อละเด้
ฝีมือเนาะนี่มันเครื่องเนาะ
อ
เครื่องแกะดู
บูฮาน
เครื่องสำอาง
ขึ้นเปิ่น
บูฮาน
เครื่องจะเป็นเครา